1212คืออะไรทำไมรู้ทันแผนใหม่ๆเราหมดเลย
ปีนี้ครับก็ใช้ชื่อผลงานว่าสายลับหมายเลข 1212 ครับ จริงๆ อยากจะสื่อสาร 3 เรื่องเนาะ ว่าในเนื้อหาในวิดีโอครับมันจะมีประเด็นที่บอกว่า มิจฉาชีพเนี่ยเขามีการอัปเดตกลโกงอยู่ตลอดเวลานะครับ มีการวางแผนต่างๆ เพื่อที่จะแบบพัฒนาให้ทันยุคทันสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้เท่าทันทุกกลโกงเนี่ยนะครับตามโจทย์ เราก็ต้องสื่อสารไปว่าจริงๆ 1212 ETDA เนี่ยเขาก็มีการดำเนินงานทั้งเชิงรุกและเชิงรับครับ ทั้งการโทรด่วนนะครับ ทั้งการสื่อสารข่าวสารต่างๆ ทางโซเชียลแล้วก็ลงพื้นที่ทั่วประเทศด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะรู้เท่าทันทุกกลโกงได้เนี่ย เพื่อที่จะขจัดมิจฉาชีพพวกนี้ไปเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเป็นสายลับ 1212 กันทุกคนครับ จริงๆเราอาจจะไม่ได้เจอกับเหตุตรงๆ เราอาจจะไปรู้เบาะแสบางอย่างมาครับ เราอาจจะ ได้คุยกับเพื่อนหรือญาติพี่น้องเราครับ แต่เราสามารถโทรไปให้เบาะแสนี้ครับกับ 1212 ETDA ได้นะครับ เพื่อที่จะขจัดมิจฉาชีพให้หมดไป แล้วก็ชวนมาให้เป็นสายลับหมายเลข 1212 กันครับ จริงๆ สื่อวิดีโอตัวนี้ก็อยากจะให้คนทั่วไปเนาะทุกเพศทุกวัยเลยนะฮะได้ตระหนักรู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเขาก็มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องระวังตัวครับ แล้วก็ช่วยกันสื่อสารสิ่งที่แบบเป็นภัยต่อสังคมเนาะอยากเป็นกระบอกเสียงหนึ่งเพื่อที่จะแบบสื่อสารให้คนได้รู้เท่าทันทุกกลโกงครับ